ครับ ตอนนี้ก็กำลังมาครับ ลมดีมากเลยครับเตะตอนนี้ครับ ดีสุดๆเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นซอยบ่าวเจ๋งนะครับ ว่าสิขึ้นบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ ครับ จวดครับสายจวดมาผู้เดียวคือเก่าครับผม ครับผมสวัสดีครับ ช่วงที่สามครับของวันที่ยี่สิบสองตุลาครับ นี่ครับ บ่าวเจ๋งคนอุบล สิลองวาวตัวนี้ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับสำหรับวาวตัวนี้ว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเส้นครับตัวสีเหลืองแก่ครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่อุทัยครับ อ่าจากจังหวัด กาฬสินธุ์ครับอำเภอกมลาไสยนะครับเนาะไปเรียนครับไปร่วมกันสืบสานครับนี่ครับคือเก่าครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่าวเจ๋งสีร่องครับในเครื่องนี้ครับ ร่มดีครับให้สังเกตมึงครับนี่ครับ เห็นไหม ครับร่มดีมากเลยครับ นี่ครับ อยู่น้ำเมาะๆแม่ๆนี่ครับก็คือยังบ่ได้ลองนะครับนี่พี่น้องมึงครับเมาะๆแม่ๆครับตามคิวครับ มาเดี๋ยวผมจะเสียบสนูให้นะครับสำหรับวาล์วตัวนี้อ่าผมก็ใส่สนูขนาดขั้นร้อยสามสิบหกเซนติเมตรใส่วาล์วจุฬาร้อยห้าสิบเซนครับ นี่ครับ ปึ๊บเสียบแล้วปุ๊บเฮ็ดจังไดครับให้สังเกตมึงนะครับ นี่ครับ ยางครับ สามเส้นหรือห้าเส้นก็ได้ครับนี่ครับผมจะเลือกสามเส้น ยก ครับนี่ครับ สามเส้นครับผม ผมก็เสียบแบบนี้ครับ นี่ครับดึง หัดเข้ามาคือเก่าครับ กะประมาณนี้ครับ นี่นะครับครับ ตอนนี้ก็กำลังมาครับ ลมดีมากเลยครับเตะตอนนี้ครับ ดีสุดๆเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นซอยบ่าวเจ๋งนะครับว่าสิขึ้นบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ ครับ จวดครับสายจวดมาผู้เดียวคือเก่าครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ที่ สิทำการทดลองนะครับ นี่ครับ ครับอุ้ยลมแบบแห้งครับให้มึงครับ นี่ครับของวันที่ยี่สิบสองตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ลมหนาวครับหนาวมึงครับ มึงครับ มึงครับ ครับ โอเคครับ นี่แหละครับลมแห้งๆบ่าวเจ๋งมักครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่ครับ คือเก่าครับ ผมล็อกแบบง่ายๆ ใส่ยางในการล็อกครับขึ้นบ่ขึ้นมามึงครับ แต่สนูนี่พร้อมแล้วครับ ครับ มาเสือกอยู่ไสน้อครับบัดนี้ ครับ บ่าวเจ๋งใส่เสือกเบอร์สามมิลนะครับ ในการแล่นครับ เสือกนี่เบอร์สามมิลในการแล่น แล่นในการทดสอบวาล์ว เพื่อสิบ่ให้เกิดปัญหาเสือกขาดนะครับ เพราะว่าลมมันค่อนข้างแรงครับ เบอร์สามมิลแล่นวาล์วร้อยห้าสิบเซน นี่ครับ ครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับ จะเป็นจั่งใดครับผม ครับ นี่ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวาล์วจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลตัวสีเหลืองครับ ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ใส่เวลาในการแต่งวาล์วอยู่สามเทื่อครับ <laughs> หลังจากไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook บ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม ครับ ครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ วาล์วตัวนี้ก็แบ่งให้ทั้งพี่ทั้งกาฬสินธุ์นะครับ ไปเล่นครับ ครับ พี่อุทัยครับ ตัวนี้ครับ ไปเล่นครับ ไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์นะครับเนาะวัฒนธรรมว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับถ้าบ่ สืบสานก็สาบสูญครับ ฟังเสียงสนูครับ เต็มสิบให้อยู่เก้าครับ ให้แปดเก้าครับลม ครับ บ้านอยู่ที่ถนนใหญ่เด้อครับ รถลากับผ่านเพี้ยนผ่านครับ อาจจะมีเสียงเข้ามาแทรกครับ เสียงรถเสียงลานะครับเนาะ เสียงกบเสียงเขียดครับ หลังจากฝนตกหว่างสามสี่มื้อนี้ก่อนครับ น้ำท่วมครับ ท่วมนำข้างทางเนี่ยครับ กบเขียดก็ร้อง ครับ ตัวนี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลมหนักมากเลยครับ ครับ ครับ โอ้ ลมแรงครับ มีให้เบิ่งกันยาวๆเลยครับมื้อนี้ครับผม หลายโตครับ กอไผ่ห้อมหัก ครับ ประมาณสี่ทุ่มลมสิมาแฮงครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันครับ ครับ จะเป็นจั่งใดครับ ครับ เบิ่งครับ ลมมาเป็นช่วง รถลาก็หลายครับ ผ่านนำทาง เสียงเข้ามาแทรก ครับ ครับ โอเคครับ ผ่านครับ ฟังเสียงสนูครับ <coughs> ลมแบบแฮงครับ อุ้ย นี่ครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ลมดีมากเลยครับ ลมหนาวครับผม สำหรับสนูตัวนี้นะครับ เป็นสนูของว่าวจุฬาขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนครับ สนูที่ใส่ครับ ใบ สิบสอง มิล คัน หนึ่งร้อยสามสิบหก เซนติเมตรครับ อุ้ยดอกเมื่อกี้ครับ จังเลยครับ โต๊ดเลยครับ โอเคครับ ไปเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ